เป็นปัตแต่สอบสามสิบเจ็ดครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดมาสอบเกินไป
แปดขีดครับ
อ่า ก็จุดแปดเนาะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ครับ สามครับ
สามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่
ครับ สิบหนุ่มน้อยครับ
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีขวัญคว้าภูมิลิขิต
อ่า
ครับ
ก็จะช่วยกันเนาะไซส์เดียวกัน
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เราเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันแล้วเนี่ย
เดือน
เดือนหนึ่งได้นะเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ครับ ยัง
ยังนะแล้วเรารู้ตัวประมาณกี่วัน
อีกตัว มาแทนนะ
เอามาแทนก็รู้ประมาณสองสามวัน
ครับ ครับ
แล้วเราก็ซ้อมรออยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไม่มีรายการใช่ไหมเอาวันนี้เจอกับใครรู้จักไหมเนี่ย
ครับ
แสงตะวันนะอ่ะเดี๋ยวมานิดนึงเดี๋ยวมานิดนึงเคยเจอไหมแสงตะวันเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
เห็นรูปร่างเขาเป็นไงวันนี้
ก็ซื้อได้ครับ
ได้อยู่นะพอฟัดพอเหวี่ยงเนาะ
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาดูมาหรือยัง
อย่าง
ยังเลย แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
อืม ก็รอดูบนเวที
เราดูบนเวทีนะล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ
ครับ จบที่ห้องน้อยครับ
อ๋อที่อ้อมน้อยวันนั้นเป็นไง
ครับ แพ้ครับ
แพ้มานานหรือยัง
อ่า
นานแล้วกี่เดือน
ก่อนรายโยครับ
อ๋อก่อนนะ
ก่อนรายโยครับ
ก่อนอายุอ๋อโอ้ก็พอพอสมควรเนาะเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบหกครับ
คนจังหวัด
ตลาครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ ไปปล่อยประมาณกิโล
ห้าห้าสิบสองครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเดินครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
อ่ะ เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
สามสิบกว่าไฟครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเด่นปะแตด้วยครับ
อืม
เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ต้นไหนครับ
แสงตะวันลูกขวางครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดนะ
ครับ
น้ำหนักนี้เราได้คุมมากี่โล
วันสองโลฟาครับ
สองโลกว่าก็สบายสบายๆยังยังต่อยใหญ่อยู่
ครับ
ยังชกเราชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดตามสุดแล้วครับ
ร้อยแปดต่ำสุดแล้วเหรอ โอ้ก็คุมเยอะไม่ค่อยเก่งนะเออครับ แล้วเรามาสอบครั้งแรกเป็นไง
ร้อยเจ็ดครับ
เออก็ผ่านสบายๆ
อ่าน
นะครับ ก็เดี๋ยวรอช่างจริงใช่ไหม
ครับ
แล้วเราวันนี้เจอใครครับ
อ่าไม่ได้
เจอฉลามขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนละ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนละ
เออ
เปลี่ยนอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เปลี่ยนไปใครจำไม่ได้ แล้วเรายังไงอะวางเกมวางแผนไงดีพอเปลี่ยนคนอย่างนี้
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่บูมบูมเหมือนเดิม
วันที่ซ้อม
แบบที่ซ้อมแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
นะครับ ลูกข้อขวางครับ
ลูกเขาขวางที่จังหวัด
ราชบุรีครับ
ผู้ปั๊มผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีก้าพิชิตครับ
ครับ มีใครอีก
ก็มีต้องสามคนครับ
อ่า ก็มีเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟล์นี้
ใช่ สองสามอาทิตย์ครับ
สองสามอาทิตย์เลยนะ ก็ซ้อมปกติต่อเนื่องนะล่าสุดเราชกใครมาครับ
เตะเหินครับ
เหินเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้มาเจอแข้งซ้าย
ใช่
วันนั้นมันยังไงทางมวยมันเสียเปรียบ
ครับ
ตันแข้งซ้ายไม่อยู่เลยยังไง
เข้ารวมเลยครับ
เขาหลวมด้วยโดนเลยนะครับผม แล้ววันนี้มาแก้ตัว
ครับ
คิดว่าปิดเกมไวได้ไหม
ไม่รู้ดูบนเวทีครับ
ไม่รู้ว่าอยู่บนเวทีนะ แต่บู๊เหมือนเดิมไหม
ดูครับ
ห้ายกไหมหรือว่าเริ่มยกสามก่อน หรือว่ามาเริ่มยกแรกใส่เลย
ห้ายกครับ
เฮ้ยห้ายกเลย โอ้โห
เรื่อยๆครับ
เอออ่ะอายุอะไรแล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสองครับ
เป็นเพลเราเป็นมวย
มวยบู๊เดินทำครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยห้าแปด
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
มายี่สิบครั้งได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ